ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบสี่ก็ยังของนำเอาความประพฤติจริยาของมรสโสดาบันมาพูดกับรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามเวลาที่จำหน่ยถือว่าเป็นตัวอย่างสำหรับความประพฤติก็ดีความรู้สึกก็ดีจริยาของมรสโสดาบันก็ดีเป็นอย่างนี้ ็นเรื่องการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ก็จะเห็นเียว่าเอาเฉพาะเรื่องของนางิสาสามาวดีก็แล้วกันจะเอาเรื่องผู้วิสาขาเข้ามาด้วยเกรงว่าเวลาจะไม่พอเฉพาะเรื่องของนางสามาวดีก็เข้าใจว่าเวลาไม่พอเหมือนกันแต่ขอนํามาเป็นตัวอย่างพนนางสามาวดีพร้อมในหญิงห้ารอย ฟังเทศจากนางโคจุตราซึ่งเป็นทาสรับใช้ซึ่งโคจุตราไปฟังเทศมาจากสนักพระพุทธเจ้าแล้วกลับมาเทศให้ฟังเมื่อฟังจบทั้งห้าร้อยคนก็เป็นเโสดาบันทันทีเพราะคนเทศเป็นเโสดาบันโคจุตรานี่พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง ว่าเป็นผู้เลิศในการแสดงพระธรรมเทศนาด้านฝ่ายหญิงหลังจากท่านมาไม่อยู่ในพระราชฐานก็ไม่มีโอกาสจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้เพราะเวลานั้นพระเจา้าเทนพระราชสวามียังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่เคารพยังไม่รู้จักเลย จึงให้คนเจาะช่องน,อน้อยตามคำแนะนำของคุตุตราช่องเล็กเล็กแล้วก็ทำหิ้งไว้ข้างบนว่าตอนเช้าพระพุทธเจ้าพร้อมไปได้วยพระอรหันต์ <c oughs> เดินไปบป็นบาดบด้านบ้านธรรมหาเศรษฐีผ่านพระราชวังทุกคนก็เอาดอกไม้มาวางบนหิ้งพื่อมองตามช่องในน้อยพนมมือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระ พระพอารียสงนี่เป็นญยาตตอนหนึ่งของประโสดาบันฉะนั้นท่านที่เป็นโสดาบันจริงๆเห็นรูปพระพุทธเจา้าคือพระพุทธรูปกด็ดีที่เขาปั้นโดยปูนเขาทำาดยโลหะเขาปั้น้ดยดินหรือว่าเขาปั้น้ดยฟางก็ตามแล้วเขียนที่กันดาก็ตาม ถ้าเห็นเข้าแล้วอดมีใจเรื่อมใสไม่ได้อดยกมือไหวไม่ได้แล้วก็ไหวแบบไม่อายคนเสด้วยใครเขาจะไหวหรือไม่ไหว้ก็ตามฉันจะไหวของฉันอ <c oughs> ไหวด้วยความเลื่อมใสองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความจริงใจอันนี้ตอนหนึ่งเจนว่าท่านนี้เป็นพระโสดาบันมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าจริงๆ การมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก,ก็มาที่มีความมั่นคงในพระธรรมและพระอรยิยสงฆ์ด้วยแล้วก็ต่อมาเจนว่าพระโสดาบันไม่มีแต่สินห้ามีกรรมทศิเข้าไปแทรกอยู่มากสำหรับสินห้าเนี่ยบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ตชีวิตแต่ว่าพระโสดาบันบรรเทาความโกรธ บรรเทาออกมากๆด้วยยับยั้งความโกรธแล้วให้อภัยง่ายคาว่าเปรียบเทียบกับสิงข้อที่หนึ่งสิงข้อที่หนึ่งทำแบบนี้ไม่ได้ต้องเป็นกรรมบทสิบตัวอย่างเห็นได้ชัดเมื่อคณนะเขาว่านางสามาวดีด้วยกันทั้งหมดห้าร้อยกับหนึ่งคนคือมีบริวารนะห้าร้อย ถ้าท่านสามาวดีหนึ่งเป็นห้าร้อยกําหนคนถูกนามังคติมังมาคณิยากล่าวโทษอย่างหนักเจ้าทั้งเอางูเข้าไปใส่ในปิงเข้าระเจ้าเทนเมื่อเวลาที่พระเจ้าเทนเสด็จไปห้องข้องนางสามาวดีนามังคณิยาก็ตามไปด้วยเมื่อพระเจ้าเทนเผลอ คณะบรรณาสาม,มาวดีเผลอก็ดึงเอาดอกไม้ที่อุดในพินอุดรูของผินอุดช่องอุดช่องเอ็ินออกมาเจ้งงูเข้าไปอ,อุทา,ารหลายวันมันก็มีความเพียรมันอยากจะออกมันก็เลยออกมาเพ่นพ่านในห้องของนรรสาม,มาวดีนางม,มาคณิยาก็แจ้งบอกว่านี่นางสาม,มาวดี คิดจะฆ่าพระเจ้าเทนด่าพระนางสามมาวดีด้วยแล้วก็ว่าพระเจ้าเทนว่าโง่เง่าเ,าเต่าตุตนห้ามแล้วไม่ยอมฟังกลับมาห้องมาห้องของคนที่เป็นศัตรูขอเล่าจยอๆแค่นี้นะความจริงเธอหาเรื่องให้แกันางพระสามพระนางสาม,มาวดีอยู่หลายครั้งหลายคราวแต่ว่าเจ้าเทนก็ไม่ยอมเชื่อ มาในตอนนี้ชักจะเห็นจริงกับวนามาคันดียาเห็นงูเข้างูก็ตั้งท่างูธรรมดางูพิษแต่ว่าถูกเขาถอดเขี้ยวแล้วเขี้ยวที่มีน้ําพิษก็ถอดไปแล้วแต่ว่าใครจะรู้ก็ถอดเขี้ยวหรือไม่ถอดเขี้ยวเห็นเข้าก็แผลแบบเบี้ยทำท่าจะกัดพระเจ้าอเทนพระเจ้าอเทนก็มีความมั่นใจ ตามที่บรรนางมาคันธยามาคันยาว่าว่าพรรนางสาม,มาวาดีเนี่ยเป็นชู้กับพระพุทธเจ้าเอาานั้นเขาหาว่าเป็นชู้กับพระสมณะโคดมหลังจากนั้นก็หาทานาข่าพระเจ้าอเทนเอาเข้ามากัดเห็นชัดนี่ความจริงคนทุกฐานะถ้ากำลังเขาเอาบุสนเข้าดนใจ ก็สามารถจะทําทุกอย่างได้แต่ว่าในคราวนี้จะเป็นอกุศลดนใจและเทวดาบันดาลก็ไม่ทราบเป็นเหตุให้พระเจ้าเทงเกรดพรนางสามาวดีจัดคิดว่าพนางสามาวดีกับหญิงคนใช้ห้าร้อยคิดจะฆ่าโองแน่จึงมีคำสั่งให้ยืนเรียงแถวแถวหนึ่งตรง หันหน้าไปทำพระองค์ทั้งหมดแล้วก็หยิบธนูขึ้นมาจะยิงร้อยอกทุกๆคนในลูกเดียวกันคนโบราณนี่มีกำลังมากแล้วก็ก็มีต้องถือว่ามีทิศมากธนูก็เป็นพิเศษตั้งใจตามธรรมดายิงได้แน่นอนห้าร้อยกํ่าหน่งคนเขายิงธนูแน่เมืนอน่อพนางสามาวด,ดีเรียกคนทั้งหมดมายิงเข้าแถว และพน,นางก็ยินหน้าเมาื่อบอกพระเจ้าจอเทศนบอกว่าถ้าจะยิงเขาโอกาสก่อนค <c oughs> อยห,หม่อมฉันได้มีโอกาสให้โอวายกับกบคุคคลของฉันก่อนพน,นางสามาวดีไม่แสดงความโกรธนัมพระเจ้าเท็นเลยแล้วก็ไม่มีการแสดงความโกรธนัมน้ำในพอยนานมาคทิยาด,ด้วย <c oughs> ให้โอวาลยกับกบรรดาหญิงทั้งหลาย ว่าเธอทั้งหลายจงอย่ากโกรธในพระราชาแล้ะก็จงอยา่าโกรธท่านนางมาคันดียาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคาสั่งสอนของพระองค์ก็ดีและพระอริยสงฆ์ก็ดีที่เรายอมรับทักถือเป็นความจริงและพวกเราบรรดาหญิงทั้งหมดห้ารอยกําเน่งคน เราก็ไม่ได้เป็นชู้กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่เคยแสดงอารมณ์ฐานชู้สาวกับใครเลย <c oughs> ในเมื่อพวกเรามีความบริสุทธิ์ผุด่องอย่างนี้โวเธอทั้งหลายจงอย่าหวัดหวั่นในความตายให้ถือว่าความตายเป็นปกติธรรมดาของพวกเราถือว่าพวกเรามีกฎข้องกรรมในการก่อน ที่ย้อนหมาให้ผลจึงทำให้เราต้องถูกลงโทษเพราะบาปอกสุศนส่วนนั้นขอพวกเธอทั้งหลายจงตั้งใจว่าเฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริสฆ์อภิยสฆ์และจงอย่ากโกรธพระราชาให้อาภัยกับเราในการที่จะฆ่าพวกเราซึ่งไม่มีความผิดและจงอย่ากโกรธพระนามมาคามิยา ที่กล่าวหาพวกเราโดยที่พวกเราไม่มีความผิดตามนั้นถามว่าทุกคนพร้อมหรือยังในการให้อภัยทุกคนบอกพร้อมแล้วเจ้าค่ะทำพร้อมแล้วหรือยังในการยอมรับนับถีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และตั้งใจทรงศินให้บริสุทธิ์ทุกคนบอกพร้อมแล้วรเจ้าค่ะเมื่อทุกคนพร้อม นางสาวมาวดีก็ให้สัญญาให้พระเจ้าเทนลั่นสอนออกไปได้สอนนัตถโนก็ได้นะเรียกได้ทั้งสองอย่าง <c oughs> พระเจ้าเทนก็โกงแล้วก็ยิงทันทีหวังออกคนนางสาวมาวดีและต้องการให้จะลุทุกคนห้าร้อยกับหนงคนแต่ก็เป็นการมังเอิญอย่างยิ่ง <c oughs> ต้องใช้ศัพท์ว่าบังเอิญ ถ้าพูดมากไปกว่านี้คนหลายคนจะลงนรกก็ปไปปรามาสพระพุทธเจ้าเขาใช้ศัพท์ว่าบางเอิญก็แล้วกันถ้าไม่ใช้ศัพท์ว่าบางเองิญก็ใช้ศัพท์ว่าอำนาจเดชะบุญบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าเป็นที่พึงถ้าทำในพระอริยสงฆ์ด้วยช่วยบรรดาเทวาดาหรือพรมบรรดาให้เป็นไปตามนั้น เรียกว่าตามพระบาลีท่านบอกว่าเป็นด้วยนัดเมตตาบารมีของหญิงห้าร้อยกำเนงคนมีพรรนางสามาวดีเป็นประธานเพรเวลานั้นตัวเองกําลังจะตายแล้วก็อยตายอย่างไม่มีความผิดต่จิตคือบรรนาสามาวดีเองยังไม่คิดโกรธพระราชาซึ่งไม่ใช้ปัญญาในการพิจารณาเชื่อคนเลวสามอย่างนั้น แล้วก็ไม่โกรธพนางมาคันยายด้วยที่แกล้งแกล้งกับพนังแถมให้อภัยต่างคนต่างทําให้กันยังมีโอกาสให้ไอหอว้วับบรรดาบริษัทของพนางท่านบอกว่าเ้วยอด้านเบต,ตาบารมีถ้าว่าอย่างนั้นนะตามบาลีว่าอย่างนี้ก็ไม่ควรจะเถียงบาลีอาจจะมาใช้ศัพท์ว่าเออในตอนต้นความจริงไม่อยากจะพูดในตอนหลัง แต่ได้เมื่อความจริงมีอยู่ก็ขอพูดใครจะไปไหนเลือกตามทางเขาตนเองก็แล้วกันเมื่อพระเจ้าเทมปล่อยลูกศอนวังจะให้ร้อยอ,อกคือปากอ,อกคนนางสามมาวดีก่อนแล้วก็ตะลุไปถูกคนอื่นลูกศรพอไปใกล้อ,อกเขามานางสาม,มาวดีแทนจะจิ้มอกกับวกลบกลับจะล่ออกพระเจ้าเทมให เกือบจะแทงอ,อกก็พระเจ้าเทยียนแต่ไม่ทันจะแทงหล่นลงตรงนั้นพอดีตอนนี้ตามพระบาลีท่บอกว่าพระเจ้าเทยียนรู้สึกตัวท่านมีความคิดพระราชาต้องมีความฉลาดและคนที่เป็นพระราชาเนี่ยต้องสั่งสมบรารมีมาดีแล้วตามเรื่องในทศชาติท่านบอกว่าคนที่จะเป็นพระราชาได้ ต้องเคยบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างอดมาแล้วจึงเป็นพระราชาได้คนที่จะเป็นเทวดาหรือผมต้องเคยบำเพ็ญบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างกลางมาแล้วจึงเป็นเทวดาหรือผมได้และคนนี่จะไปนิพพานได้ต้องบำเพ็ญพรหมจรรย์แบบอุกฤษมาแล้วจะไปนิพพานได้ที่คนที่จะเป็นพระราชาทุกองค์ไม่มาจากนรก ต้องมาจากสวรรค์หรือพรม,มโลกนัะนฉะนั้นบุคคลที่เป็นพระราชาได้ต้องเคยบำเพ็ญบาร,รมีด้านพรหม,มจันท์ทั้งอย่างอ่อนและอย่างกลางมาแล้วจึงมาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ได้คนที่มีบาร,รมีขนาดนี้ที่ยงโง่เง่าเต่าตนนั้นหาย,ยากฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเทห้สอนให้เข้ามาปักโอกโอ ยิงไปแล้วตามธรรมดาศอนต้องไปข้างหน้าได้ความจริงสอนนั้นไม่ใช่ไม่เคยใช้ใช้มาแล้วได้ผลทุกประการแค่ห้าร้อยกับหนึ่งองค์นี่ไม่สามารถจะต้านทานไหวทะลุแน่แตยคราวนี้ไม่ถึงอกานาสามาวดีตรงๆเข้าไปเฉียดนิดเดียวพัวก,กลับจะเล่นอ,อกพระองค์ยังมีความรู้สึกว่าแม่แต่ลูกสอนซึ่งไม่มีชีวิตจิตใจ <c oughs> ก็ยังรู้คุณความดีของนางสามอาวดีกับหญิงรับใช้ห้าร้อยคนเรานี่เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจแต่แท้กับมีความโง่เง่าเต่าตนไปเยื่อเชื่อกับไปเชื่อหญิงอันธภา์มีส้นดานหยาบหาทางการแกล้งพระนางสามอาวดี พอมีความรู้สึกตอนนี้ก็ทิ้งลูกสอนทันทิ้งสอนทันทีทิ้งขันสอนทิ้งแล้วจะเข้าไปกราบท่ทธาบรรณาสามาวดีเพื่อขออภยัยนี่คนที่มีความดีมีบารมีจะถึงขนาดนี้นะจะนึกว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงเป็นเมียไม่น่าจะกราบความจริงเวลานั้นท่านไม่ได้กราบเมียของท่านให้กราบความดีของเมีย ท่านยังไม่รู้จักพระพุทธเจา้าก็ยังไม่ทราบว่าเมียในดีเพราะอะไรเขากราบตรงนั้นก่อนกราบตรงเมียก่อนพน,นางสามาวดีท่านก็นแสนดีนั่งลงจับพระหัตถ์ของเจ้าเทนห้ามไม่กราบห้ามไม่ขออาภายัยเจ้าเทนบอกไม่ได้แล้วฉันมีความผิดท่านจะขอฉันต้องขออาภัยเธอ ถ้าเธอไม่หา้ภาัยฉันฉันจะไม่มีความสุขเลยพระนางสามาวดีก็กราบทูลว่าขอพระองค์ไปเวทาขออาภายัยเป่ดโทษกับวิดาของข้าพเจ้าเขาหม่อมฉันพเจ้าเทนนั้นทราบว่าพ่อของพระนางสามาวดีนั้นตายไปนานแล้วก็ถามว่าพ่อของเธอตายไปนานแล้วฉันจะขออาภัยที่ไหนนางก็ตอบว่าพ่อใหม่ ถามว่าพ่อใหม่คือใครอยู่ที่ไหนนางก็ตอบว่าพระสัมมนาคโคดมคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระเจ้าเทงก็บอกว่าฉันไม่รู้จะไปยังไงนางก็ขอพรให้นิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระอริยสงฆ์เข้าม,มาฉันปตาหารในพระราชนิเวศได้เป็นอันว่าพระเจ้าเทงก็ส่งยอมเอาแค่นี้ก่อนนะเป็นอนุว่า พระโสดาบันไม่ใช่มีแต่สินหา้หาเพราะการบรรเทาวความโลภก็ดีบรรเทาวความโกรธก็ดีบรรเทาวความหลงกด็ดีอยู่ในกรรมบทสิบฉะนั้นพระโสดาบันก็ต้องปฏิบัติในกรรมบทสิบด้วยนี่เป็นที่เห็นชัดอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจริยาของพระโสดาบันหลังจากนั้นเราเห็นว่าพระโสดาบัน เป็นสิ่งข้อที่หนึ่งกับกำหนดสิบก็บวกกันนะเรียกว่าเป็นสิ่งข้อที่หนึ่งกับกำหนดสิบบวกกันไปแล้วมาสิ่งข้อที่สองกับกำหนดสิบข้อกับกำหนดสิบที่เป็นมโนกรรมข้อที่หนึ่งสิ่งข้อที่สองไม่ถือทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นข้อตนโดยไม่ชอบธรรมแต่สิ่งข้อกำหนดสิบในมโนกรรมข้อที่หนึ่ง ไม่คิดอยากได้ทรย์สมบัติของคนอื่นใดนี่ไม่คิดเลยอันนั้นไม่เอาไม่ลักไม่ขโมยใครแต่ข้อนี้ไม่คิดเลยถ้าตัวที่ไม่คิดอยากได้ต้องมีธรรมะอย่างหนึ่งเข้าขวางขวางไม่คิดนั่นคือจาคานุสติกรรมฐานไม่คิดอยากได้ต้องมีอลมอยากให้เข้ามาทดแทนมาขวางใจไว้ และจิตใจพร้อมจะให้ถ้าสิ่งที่ให้นั้นเป็นคุณประโยชน์จะเห็นได้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้ากับบรรดาพระอรหันต์นั่งหลายเข้ามาฉันในพระราชนเวศต่อมาพระพุทธเจ้าก็บ,บอกว่าการจะเสด็จมาทุกวันก็เป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงเปิดคนทุกคนให้พัฒนานสามาวดีเลือกพระองค์ใดองค์หนึ่งมาประจํา พระนางสามมาวดีก็ขอพรพระเจ้าเทีนพระเจ้าเทีนอนุญาตจียงได้ดีมนพระอนุนเข้ามาประจำเมื่อพระอนุนเข้ามาแล้วเทศโรปรดพระเจ้าเทนไป่จะทานผ้าสาดกับพปะนางสามมาวดีกับคณะคนละผืนละผืนอยู่แล้วว่าเทศจบทุกนางห้าร้อยตำแหน่งคนถวายหมดเลยพระอนุนก็รับไป วันหลังก็พระเจ้าเทีนเห็นผ้าหายไปเขาให้คนสองผืนต่อมาพระนนชั้ันเสร็จกล่าวโมทนาก็ถวายหมดอีกถวายหมดแล้วตั้งหลายคราวจัดว่าเป็นผ้าตั้งหลายผืนหลายหมื่นผืนไม่ใช่เป็นพันและเป็นหมื่นแล้วเจนว่าหลวงคุ้โสดาบันมีทั้งศินห้าและกำหมดสิบพร้อมในการสงเคราะห์พร้อมในการให้ ถ้าเห็นว่าการให้นั่นเป็นบญเปนกุศลเรียบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่พูดอย่างนี้ไม่พูดให้หมดตัวกวารจริงการให้คาว่าโสดาบันไม่ใะ่ทุ่มเที่หมดตัวเอาแค่พอดีพอคนต่อมาก็กล่าวทั้งสิงข้อที่สมุสาวาทนะตอลอดกาลไม่สมัยช้าายมันต้องพูดกัน ไม่มีตัวอย่างในเบโสดาบันเลยว่าใครจะไปปล้ำระโสดาบันที่เป็นผู้หญิงจะป,ปล้ำระเดผู้หญิงปล้ำระโสดาบันที่เป็นผู้ชายก็ยังไม่พบไม่รู้มีที่ไหนบ้างมีแต่าพารานมาสิงข้อที่สามกับสิงข้อที่สองบวกกันแล้วก็คุณมีแล้วก็สิงข้อที่สี่บวกกัน แต่ว่าที่สองแล้วก็ที่สามแล้วก็ที่สี่บวกกันได้แก่นางคูจุตรานางคูจุตรานี่เป็นขโมยอันดับหนึ่งขโมยเงินเขนนาบรรณาสามาวดีค่าดอกไม้ที่พระเจ้าเทนพระราชทายค่าดอกไม้กับน,นางสามาวดีวันล,ละแปดตำลึงภาษาบาลีเรียกไปกหาบปนะัะ เวลานั้นก็อาบะนะาหนึ่งเท่ากับสี่บาทถ้าเวลานี้อย่าเทียบกเ็เหืนหลายพันเกินแปดพันบาทเฉพาะ่อ่าดอกไม้แต่ว่านางกุจราจากการเย,าย,ยื้อใช้ก็ื่นไปซื้อดอกไม้นอกวงังถ้าสาวสวยหน่อยดีไม่ดีไปแล้วลืมกลับวงังเพราะว่าตามธรรมดาปลาที่ขังในบ่อ ย่อมไม่เคยเจอน้ำใสในแม่น้ำทางมันแคบถ้าไปเจอแม่น้ำปราน้ำในแม่น้ำเข้าก็จะเกิดความพ,พ,พลื้มใจเพลิดเพลินไปไม่กลับวังฉะนั้นต้องใช้นางคุณจุตราททวดาหญิงหลังคอมหีิงหลังคอมเข้าใจว่าไม่มีผู้ชายคนไหนมีความต้องการเพราะความสวยของเธอไม่มี ก็เป็นโอกาสของขุตตราคุตตรานี่เป็นย่ิงหลังข้องวาจริงแหละแต่ว่าปัญญามากในกายก่อนที่จะเป็นปรโสดาบันเธอก็ขโมยยักษ์เอาไว้ที่วันสีตำหน,นึงต่อแล้วก็ซื้อดอกไม้มาสีตำหนึงพนางสามีหรือใครก็ไม่สามอาวดีก็หรือใครก็ตามไม่ทราบเลยแต่พอพนานงคุตตราฟังเทศจ้าพระพุทธเจ้าจบ เป็นเบสโดาบันวันนั้นซื้อมาหมดทั้งแปดตำลึงแต่ความจริงจะจะเฉยก็ถามบอกว่าดอกไม้มันถูกไปได้แล้วก็วได้เท่านั้นตามธรรมดาของชาวบ้านที่จะโกงถ้าวันไหนไม่โกงึ้นมาก็อาจจะบอกด้วยตรงๆบอกคดๆแต่ว่าม,มันเหมือนก็ตรงเขาถามว่าวันนี้พระราชา ในเมื่อพรน,นาลสามาวดีเห็นดอกไม้มากเท่าตัวถามว่าวันนี้พระราชาพระราชทานค่าดอกไม้มากกว่าเดิมหรือเค้ก็บอกว่าเท่าเดิมถ้าคนโกงนะเจะบอกว่าเท่าเดิมแต่ว่าดอกไม้มันถูกเขาขายถูกจริด้มากอย่างนี้ก็ไม่มีใครว่าและไม่ใครจับได้กว่าจะจับได้ก็นานแต่ว่าพระโสดาบันไม่ยอมพูดปด ่อตัดขอทินาทานไปข้อและเป็นประโสดาบันขโมยทุกวันวันนี้ไม่ขโมขออยก็แสดงตัดข้ออทินาทานไปข้อเห็นได้ชัดหลังจากนั้นก็มีวาจาสัตว์เป็นจริงข้อที่สี่นางยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกวันได้เงินเท่านี้คือไปกอาบนะแต่ว่าวันนี้หม่อมฉันไปฟังเทศฟังเทศแล้วรู้สึกว่าการขโมยเป็นเป็นบาป จึงซื้อมาทั้งหมดไม่แบ่งแล้ววันนี้ไม่เกียดไม่กันใระนางสามาวดีก็บอกให้อภัยไม่เป็นไรนบาปเก่าหมดปไปเลยไอ้ที่แล,แล้วมาฉันก็ให้อภยัยต่อไปเธอกันไ่ส่กาวนะก็ได้เพราะซื้อมาแค่ส่กาวนะมันก็พอแล้วเหลือใช้สี่แต่นางมางเออกุจตรายก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะพระเจ้าห้าม นี่เจนว่ามุสาวาทก็ไม่มีการลักการขโมยก็ไม่มีหมดกันคือสิงข้อดีสองข้อดีสามข้อดีสี่ครบทนเป็การเด่มสุราะเมรัยบรรดาท่านพุทธบริษัททัหลายไม่ต้องขดกันเกรงความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอารมณ์ของมโสดาบันจริงๆมีสินห้าบริสุทธ์ด้วยคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วย มีกมวสิบเข้าแทรกแซงด้วยมีชีวิตไม่ลืมความตายโดยช่วยนึกถึงในการทําความดีไว้เสมอถ้าจะพูดมันมีเรื่องพูดมากกว่านี้มีคนนี้เยอะแยะที่เป็นปะโสดาบันปฏิบัติกันกรความมาแค่นี้ก็พอบรรดาท่านพุทธบริษัตัตุท่านเมื่อสุบแล้วลุยลายหนึ่งนาทีก็ขเขาบอกว่าปะโสดาบันจริงๆคืนหนึ่ง มีความเห็นถูกตามคําแนะนําองค์สั่งพระธรรมคาสองสอนก็สมเด็จพระสัมมาทุตพุทธเจ้าว,ว่าชีวิตนี้ต้องตายไม่ลืมความตายแล้วก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจมีสินห้าบริสุทธิ์มีกรรมบ,บสิบบริสุทธิ์ มันเท่าความโลภมันเท่าความโกรธมันเท่าความหลงพอสุขควรไม่เท่าพระสีธาคามีเมื่อมองดูเวลาเลือครึ่งนาทีสำหรับตอนที่ยี่สิบสี่นี้ก็ขอยุติเพื่แต่เพียงตรานี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดียบันดาแต่พุทธศาสนิกชนที่รับฟังทุกท่านสวัสดี